เจริญพร มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า หนูมีคนมาชอบแต่เขามีครอบครัวแล้ว หนูไม่อยากเป็นคนทำให้ครอบครัวของใครแตกแยก แต่เขาคอยตามตื้อตลอดจนหนูเกือบใจอ่อน ขอพระอาจารย์ช่วยแนะนำด้วยค่ะ ดีแล้วคุณโยมที่แค่เกือบนะ อย่าไปใจอ่อนจริงๆนะ เดี๋ยวเราจะต้องอ่อนใจทีหลังเนี่ย คนมีครอบครัวแล้วอย่างนั้นเราไปยุ่งด้วยเข้าเนี่ยเราก็ผิดศีลกาเมเลย เขาก็บาปเราก็บาป แล้วชีวิตจะมีแต่ความทุกข์ตั้งแต่ชาตินี้ไปเลย เขาเองมีครอบครัวอยู่แล้ว เขายังไม่ซื่อสัตย์ต่อครอบครัว มาวอแวกับเรา เดี๋ยวเสร็จกับเราอีกหน่อยเขาก็ไปมีคนอื่นอีกเนี่ย ไม่รู้จักจบหรอก เพราะฉะนั้นให้ดีแล้วก็ให้ตัดขาดการติดต่อทุกอย่าง อย่าไปคิดว่าเขาติดต่อก็เกรงใจเขาไม่รู้จะทำไง เดี๋ยวก็โทรมั่งมารอรับมั่ง มาเที่ยวไล่เที่ยวขื่อมาหาบ้างเนี่ย ให้ตัดขาดเลย ถ้าไปติดต่อแล้วก็เรามีโอกาสใจอ่อนได้ แล้วก็จะต้องมามีความทุกข์แล้วก็เสียใจภายหลัง ตัดใจให้เด็ดขาด หยุดการติดต่อทุกชนิด ไม่ว่าจะโซเชียลเน็ตเวิร์ก ไม่ว่าจะโทรศัพท์เป็น message เป็นอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่กี่วันเท่านั้นเองเนี่ย เขาก็จะห่างไป ตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก ถ้าเราเองตัดใจแน่วแน่ชัดเจนเนี่ย เขารู้ละจากท่าทีของเราว่าไม่สำเร็จแน่ เขาก็จะห่างไปเอง เจริญพร